แล้วก็เจโช โยกที่โชได้ ฝากธีรศักดิ์ครับ
โอเคซิกเลย
มาสัมพันธ์
อินดี้ทำอะไรครับ
ให้เลอันโด เบิล
อินดี้ทำอะไรครับ
เอาบอลถึงยูเลียนขวาอานนท์อานนท์ลุกมามอดไม่ให้ย้อนเข้าใน ย้อนเข้าใน
มันทำวัดสุดยอดนะ
ย้อนออกบอลไม่ได้หาตัวเคลื่อนไม่ได้ให้ตรงนี้ครับ
จับตัวยากนะตัวเนี้ย
ถึงทางเลอันโดอาซุมเซา โยกโยกแล้วเสาสองเสาสองยูเลียน
อินดี้ทำอะไรครับ
ยูเลียนเองก็ทำอะไรไม่ได้ โอ้เบิร์ดใหม่อานนท์เบิ้ลโด่งขึ้นมา โด่งย้อยๆก็เจอเฟลิกซ์โผล่ออกมาได้เสาสองไม่ต้องจับแต่ก็ไม่แม่นครับดูแล้วน่าเป็นธีรศักดิ์โพอ้นเนี่ยครับบอลจะปลิ้นออกข้างมากกว่าออกหลังนะครับ
นี่ไงกับตันทีม
ใช่ครับ
ธีรศักดิ์โพอ้น
ยิงแล้วมันโดนไม่เต็มข้อครับ
เนี่ยเออ
หวดลูกนี้นี่บอลมันปลิ้นออกข้างไป
คนนี้ป่ะ
เชียงรายในจังหวะสุดท้ายจริงๆนะครับบอลสุดท้ายที่เปิดเข้าไปนี่มัน
คนนี้นะ
มันยังไม่เด็ดขาดดูไม่กดดันเท่าไหร่ครับ หวดลูกนี้นี่บอลไต่หน้าแข้งมาเลยนะครับ ธีรศักดิ์ อ่าแต่ตัดบอลกลับมาได้ครับ
แอะแอะ
ดูบอลข้างใน
แอะแอะ
เป็นยูเลียนใจร้อน บอลมาเข้าแข้งแต่ว่าพลิกยิงแบบไม่เต็มข้อแล้วครับแล้วไม่แม่นด้วย
สุจินนาคนายง แต่ก่อนแกอยู่ชลบุรีใช่ไหม
ยิงกดไปหน่อยครับ คือเปิดเข้าไปแล้วมันเหมือนกระเด้งกำแพงนะครับตรงนี้ทางเชียงรายก็คงอึดอัดนะครับ
แกมาอยู่นี่แกเป็นตัวจริงเลยนะ ที่สามดอกไม้แก้วหลุด แกเป็นตัวสำรองอ่ะ
เห็นช่องก็อยากยิงอยู่บ้างครับผ่อนคลายออก
ผิดด้านแล้วลูก ผิดด้าน
ก็ยัง
ผิดด้าน
ไม่ได้ทำให้
แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน
ทีมไม่เซฟนะครับตรงนี้
แปรงฟัน
คลีตันนี่ฤดูกาลก่อนนี่ทำประตูเชียงรายได้สองลูกด้วยนะครับ
แปรงฟันแปรงฟัน
ก็ ต้องดูว่า บี ซี ซึ่งขึ้นนำอีกแล้วนี่จะ เป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยกับทางเชียงรายอีกหรือเปล่านะครับ
แปรงฟันแปรงฟัน
เรเน่เปเตโต้ คือมุมกล้องมันอยู่ใกล้ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะครับ
ครับ
แปรงฟันแปรงฟัน
นี่ครับถ้ามุมนี้แต่ว่าอยู่ห่างกันอยู่พอสมควร
แปรงฟันแปรงฟัน
พอในสนามรังสรรค์เดินหน้าใหม่เล่นกับพีรพัฒน์นะครับ
แปรงฟันแปรงฟัน
แล้วนี่อันนี้เบลเยียมเหรอ
พีรพัฒน์เชื่อม
ทำไมไม่แปรงต่อ
ตัวบางของโชให้มาถึง
ผิดด้านครับอินดี้
ธนบุญเกษรัตน์
ผิดด้านครับเออ
อาสู้ เลือกซ้ายแม่นครับ บอทะลุช่อง คาดิโอ
<laughs> อันนั้นมันหวีลูกไม่ใช่แปรงฟันลูก
เราผู้เสียไม่ว่าอะไรด้วยทำให้เชียงรายใช้บอลยาวข้างหน้า
หวีครับ
โอสถกูเป็นไงบ้างเนาะโอสถ
ก็ยังไม่ผ่านเครดิตจังหวะสองเป็นธนบุญที่เก็บได้เข้ามาข้างในตรงนี้ห้าสิบห้าสิบเทศักดิ์ถึงก่อนเอาไม่ใช่
เปลี่ยนเป็นโอสถนิดหนึ่งได้ไหม
ไหลซ้าย
ขอดูโอสถนิดหนึ่งนะ
พี่ปูเปล่า
แดโด
เห็นพี่
ดูท้ายเกมแล้ว
ดู
ปูเปล่า
ย้อนเข้าใน
ครึ่งแรก
เห็นพี่ปูเปล่า
กลัวอย่างเดียวกลัวเทโรโดนนั่นเนี่ย
ว้ายพี่ปูเหรอนั่น
โย ไกลลูกไกลต่อบอล
เอาเดินต่อเอาเดินต่อ
ปู ใช่ปูเปล่า
เข้ามาตัดเอาไว้นะครับทาง
ปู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 
ยามาโมโตะ
ว้าว
ซูรุ
ว้าว
มาชิโมโตะนะครับ
ศูนย์ศูนย์
ดาวเตะชาวญี่ปุ่น แล้วเป็นทาง ตำรวจครับเปิดเข้ามา
ว่ายังไง ว่ายังไง
มึงดูชุดเยือนโอสถดิเบิ้ม ขาวเลยเหรอ
ขึ้นไปซ้ายครับ
ปูน้อยน้อย ปูน้อยน้อย
อยู่ทางซ้ายแล้วค่อยๆขยับให้เพื่อนเติม อภิภูมิให้ โคมิงองนี่ครับโดนเอาสองในบังมิดเลยครับ
ไม่จำเป็นนะจริงๆไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ
บอลให้แล้วให้เพื่อนๆ